คลังอัลติสรถมือ 2 ที่เพชรยนต์นะพี่ๆผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจต้องดูคลิปนี้นะ วันนี้ผมจะมาโซนอัลติสมือ2นะฮะมีทั้งหมดกว่า 50 คันเลยนะพี่ ถ้าเกิดว่าใครสนใจดูให้จบนะครับ นี่คันนี้นะฮะสีนี้เราก็มีสีดำเราก็มีสีขาวฝั่งนู้นเราก็มีเยอะมากนะฮะพี่ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 นะฮะราคาสดนะอยู่ที่ 300,000 เท่านั้น ใครสนใจต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกคนนะฮะสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมปานเพชรยนต์นะแล้ววันนี้ผมจะพามาดูอัลติสมือสองที่อยู่ด้านหน้าผมนี้นะครับเรียงรายกันไปเลยนะมีทั้งสีดำสีบรอนซ์สีขาวนะฮะมีทุกสีเลยนอกจากอัลติสมือสองแล้วเรายังมีพวกรุ่นอื่นๆด้วยนะ Civic Accord Camry เรามีหมดเลยหรือว่าจะเป็น Vios Yaris แบบนี้เรามีหมดนะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจรถมือสองนะฮะดูคลิปนี้ให้จบนะครับก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำตัวก่อนผมปานเพชรยนต์นะฮะเป็นพนักงานขายที่บริษัทเพชรยนต์บริษัทเพชรยนต์เป็นบริษัทขายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับใหญ่มากๆนะแล้วก็จะ มีรถให้เลือกมากมายกว่า 400 คันนะฮะตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะครับเป็นสาขา 1 แล้วก็มีโรงจอดรถที่ 3 นะฮะแล้วก็มีตั้งอยู่ที่เสรีไทย 95 คือสาขา 2 ฝั่งตรงข้ามนะมีรถให้เลือกมากมายเลยนะครับก็วันนี้ผมจะมารีวิวอัลติสพวกนี้นะฮะอัลติสที่จอดอยู่ด้านข้างผมนี้นะฮะผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาทพี่คนไหนสนใจลองทักกันเข้ามาคุยได้มีปรับราคาลงเยอะมากนะครับพี่ๆปรับราคาลงเยอะมากนะแล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ลองดูนะครับพี่สนใจคันไหนแคปหน้าจอและแอดไลน์มาที่ PARNPI 1992 เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะหรือจะโทรมาที่ 0931526462 ได้เลยนะครับรถใหม่ๆไมล์น้อยๆมีเยอะมากผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 บาทนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวผมจะพามาดูเจ้าตัวคันนี้ก่อนละกันนะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวโฉม All New นะครับเป็นโฉม All New ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะครับพี่คนไหนสนใจลองทักมาโฉม All New ผ่อนประมาณ 9,000 นะฮะสนใจทักมาได้ปี 2019 สวยๆเลยคันนี้นะครับผมถัดมาจะเป็นตัวนี้ฮะโฉมนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่านะครับ ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าเป็นโฉมเก่ามานิดนึงฮะเป็น โฉมปี 2019 นะครับผมตัวนี้สวยๆนะฮะใครสนใจลองทักมานี่เห็นไหม ผ่อน 6,000 กว่านะครับหรือจะเป็นตัวนู้นโฉม All New อันนู้นเดี๋ยวผมพาไปดู ฮะโฉม All New หน้าใหม่คันนี้นะเป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆเลย นะครับผมคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับผม ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่านะเป็นตัวปี 2019 นะฮะเลขไมล์ไม่ถึงแสนนะครับพี่สนใจทักมานะครับสวยๆเลยนี่เห็นไหมนี่สีขาวเราก็มีนี่เห็นไหมฮะสีขาวก็มีผ่อนเท่ากันนะประมาณเท่ากันสีดำโฉมนี้เราก็มีนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่า 6,000 7,000 นะครับพี่สนใจทักมาเลขทะเบียนสวยมากนะครับ สวยๆเลยนะนี่มีเยอะมากนะครับคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าเหมือนกันนะครับ 6,000 เกือบ 7,000 นะสวยๆที่สนใจทักมานะครับผมนี่คันนี้ด้วยนะฮะคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นะครับเป็นปี 2018 <coughs> นะครับพี่เป็นปี 2018 อัลติสผ่อน 6,000 มีเยอะมากนะครับคันนี้เช่นกันนะฮะผ่อนอยู่ที่ 6,000 นิดๆนะฮะ 6,600 ประมาณนี้ไม่เกินนะครับสวยสวยมากๆเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับดวงอัลติสเลยถ้าพี่เข้ามาที่เนี่ยสนใจอัลติสพี่จบแน่นอนนะครับเพราะมีรถให้เลือกเยอะมากนะฮะนี่เห็นไหมคันนี้เหมือนกันนะพี่นะ คันนี้ผ่อนอยู่ 6,000 เหมือนกันปรับราคาลงนะฮะตอนแรกขายอยู่ที่4ล้านเอ้ยขอโทษที490,000นะฮะเหลือ389ยังไม่รวมแวตนะฮะถ้าพี่สนใจทักมานะครับแก้มข้างต่างๆไม่มีอ้าออกเลยเห็นไหม นี่ฝั่งนี้ด้วย ไม่มีอ้าออกนะฮะทุกคันนะครับทุกคันเราดูแลดีมากนะครับรถไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำมานะตรวจพบเจอชนหนักจมน้ำเราซื้อคืนเต็มจำนวนคันนี้เหมือนกันนะครับผ่อนอยู่ประมาณคันนี้ก็ปรับราคาลงนะฮะจาก429เป็น419ไม่รวมแวตนะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ7,000นะครับ 7,000 ใครสนใจทักมาสีบรอนซ์นะครับ นี่ดูแก้มข้างซะก่อนไม่มีอ้าออกนะพี่นะคันนี้ใช้งานได้อีกยาวๆนะพี่ๆนี่ ไม่มีอ้าออกนะครับหรือจะเป็นคันด้านหน้าของผมนี่ นี่คันนี้ดูไปแล้วเมื่อกี้ คันนี้ผ่อนอยู่ 6,000 6,600นะครับสวยมาก สวยมากลองเข้ามาดูได้นะนี่ แก้มข้างไม่มีอ้าออกแล้วมาดูฝั่งนี้ด้วย ไม่มีอ้าออกนะพี่ๆสนใจทักมาได้ตัวนี้ได้ปี 2018 นะฮะเลขไมล์อยู่แสนต้นๆเท่านั้นนะครับทั้งหมดนี้นี่สวยมากๆเลยคันนี้เช่นกันครับพี่นี่ ไม่มีอ้าออกผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่านะฮะ 6,600 เช่นกันนะสนใจทักมาเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะตัวนี้ได้ปี 2018 นะครับผมสนใจทักมาสีบรอนซ์เงินเยอะมากดูแลรักษาง่ายสีดำเราก็มี CNG เราก็มีนะ CNG ของเรานู้นนะครับเดี๋ยวเรารีวิวตัวนี้ก่อน 389 นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าสนใจทักมาสีบรอนซ์เงินสวยๆเลยแก้มข้างไม่มีอ้าออกนะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวมีมาภายในสีเบจสวยๆนะครับผม นะใครสนใจลองทักมานะครับไฟท้ายแบบ Full LED มาแล้วเหมือนกันทุกรุ่นนะครับคันนี้ด้วยนี่ เห็นไหมคันนี้เนี่ย CNG เห็นโลโก้ CNG ไหมเรื่องการประหยัดน้ำมันต้องยกให้เขาแล้วนะฮะประหยัดพอๆเกือบเท่าไฮบริดเลย สนใจลองทักมาคุยกันได้นะครับส่วน คันนี้นะฮะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 6,000 กว่า 6,800 อะไรประมาณเนี้ยครับผมสนใจลองทักมานะครับคันนี้ด้วยนี่สนใจทักมานะครับปรับราคาลงนะฮะจาก 429 เหลือ 409 แล้วปรับลง 20,000 นะครับผมสนใจลองทักมาโฉม All New นะฮะสีบรอนซ์เงิน โฉม All New ก็มีนะครับ ใครสนใจลองทักมา ราคา 479 คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้น สนใจลองทักมานะฮะ หรือจะเป็นตัวนี้ครับเป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะฮะลองทักมานะครับโฉมนี้สวยๆนะฮะเป็นสีดำไฟท้ายแบบ Full LED มาแล้วนี่สวยเลยโคโรล่าอัลติส 1.6G นะครับ เยอะมากอัลติสเยอะมากนะ เยอะมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ได้เป็นปี 2019 ผ่อนอยู่ประมาณ 8 7,000 กว่าบาทนะครับผม คันนี้เช่นกัน สีบรอนซ์เงินสวยๆนะฮะ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 สนใจทักมานะครับอัลติสเสร็จแล้วไปดู Vios กันนี่เห็นไหม Vios โฉมนี้ก็สวยนะฮะ สวยงามนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ราคาสด 359,000 บาท ยังไม่รวมแบบสีขาวสวยๆเลย เป็นตัวมิดนะฮะเป็นตัวรองท็อปนะพี่นะ ใครสนใจลองทักมา ทักมาคุยกันก่อนได้นะครับ ก็ของเรามีไฟแนนซ์บริการนะฮะทั้งหมดก็คือหลายสถาบันเลยนะฮะเข้ามาปุ๊บบางเคสเนี่ยจัดไฟแนนซ์ภายใน 2-3 ชั่วโมงรู้ผลนะแต่ว่าอาจจะรับรถตอนเย็นเนื่องจากว่ามองมันมีรถสวยๆแล้วก็ต้องทำความสะอาดรถบ้างอะไรอย่างนี้ครับ เพื่อที่จะได้ส่งมอบให้ลูกค้าแบบว่าให้ลูกค้าได้ไว้วางใจเราด้วยนะคันนี้ก็เป็น Vios นะครับพี่สวยๆเลยนี่ดูเก่งเล็กไปแล้วเนาะหรือเราจะไปดูรถ PPV คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 5,000 เท่านั้นนะพี่นะสนใจทักมานะครับ สนใจทักมานะคันนี้เป็นตัวมิดเหมือนกันเป็นตัวรองท็อปนะครับผมสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายมากนะครับ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะเลขไมล์อยู่ 90,000 กิโลปี 2020 ด้วยสวยๆเลยนะครับ เป็น Vios นะ Vios ของเราก็มีเยอะพอสมควรนะครับนี่แล้วก็ Yaris นะฮะคันนี้ก็มีนะเป็นตัวคันนี้เป็นตัวE ก็คือตัวรองท็อปปี 19 นะเลขไมล์100,000นะฮะนี่แม็กสวยๆแม็กเวนอมมีมานะครับสปอยเลอร์ GT Speed มีมานะพี่คนไหนสนใจลองทักมา หรือจะเป็นยาริสโฉมใหม่ขึ้นมาหน่อย <coughs> โฉมนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับ เลขไมล์เนี่ยน้อยมากอยู่ที่ 40,000 กิโล 47,000 กิโล สวยนะครับ ตัวนี้ได้แม็ก two-tone ปัดลมดำด้วย ปัดเงาด้วยนะฮะสวยมากสนใจทักมา หรือจะเป็นสีบรอนซ์แบบนี้ดูแลรักษาง่ายเป็นตัว a t นะฮะตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 38,000 กิโลสวยมากจริงนะครับ สนใจลองทักมาคุยกันก่อนได้นะ ตัวนี้นะเดี๋ยวไปด้านหลังกันบ้าง <coughs> ขอโทษทีครับ สีดำก็มีสีดำ Vios เราก็มีนะฮะสีดำ Vios ผ่อน 6,000 สนใจทักมาผ่อน 5,000 กว่าด้วยคันนี้นะนะฮะปี 2018 นะฮะเลขไมล์อยู่ที่อ๋อ2017 เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลย พี่คนไหนสนใจทักมาได้นะครับ <coughs> ขอโทษทีครับ หรือจะเป็นตัวนี้ครับพี่ Vios มีเหมือนกันนะฮะมีเยอะมากนะครับรถเรามีเยอะมาก นี่มี 1.5e นะครับ ราคา329,000 บาทยังไม่รวม VAT ในปี 2017 นะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะพี่สนใจทักมาเลยนะฮะตัวนี้เป็นโฉมปลาดุกหนวดปลาดุกเนาะใครก็บางคนอาจจะเรียกว่าหนวดปลาดุกโฉม มู่หลานอะไรอย่างนี้ก็เรียกกันไปนะฮะเป็นตัวปี 2014 เป็น Gen 3 นะครับพี่ Gen 3 ราคาสด 319,000 บาทนะไม่รวม VAT นะ ผ่อนไฟแนนซ์นะอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะครับ ใครสนใจทักมาไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะฮะไฟตัดหมอกมีมาให้ อันนี้สวยๆเลยนะครับ ปี 2014 เลขไมล์100,000นะฮะสนใจทักมาภายในเบาะหนังพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction มีนะฮะนี่มา Gen 4 กันบ้าง สวยๆ นะฮะ ไมล์50,000สีขาวสวยๆแบบนี้เลย นี่ไมล์50,000สีขาวนะฮะ สวยมากสวยมากคันนี้นะครับ หรือจะดูเป็นสีแดงครับพี่ สีแดงเราก็มีนะ นี่ไฟท้ายแบบ Full LED เป็น Yaris a t i v นะครับ Yaris a t i v สีแดงสวยๆเลยนะฮะ เดี๋ยวดูผิวพรรณก่อน shark fin มีมาให้เห็นไหมกระจกมองข้างสีดำตัวนี้ดูแก้มข้างไม่มีอ้าออกแน่นอนนะครับพี่ๆดูฝั่งนี้ด้วย รอป้ายทะเบียนอยู่นะคันนี้รอป้ายทะเบียนอยู่เลขไมล์อยู่ที่ 70,000กิโลปี 19 นะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 สนใจทักมานะครับพี่คันนี้แต่งเต็มสเกิร์ตรอบคันนะฮะ สเกิร์ตรอบคันนะครับคันนี้สวยมากเป็น ATIV เหมือนกันนะฮะได้สเกิร์ตรอบคันมีแนวซีเป็นแนวซีดานเนาะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท สนใจทักมาได้ทักมาคุยกันก่อนได้ 6,000 7,000 ผ่อนอยู่ประมาณนี้นะครับมาเรามาดูรถนี่ยาริสขอโทษทีโคราคอสนะฮะโคราคอสสีเทาแลมโบประมาณคล้ายๆสีเทาแลมโบออกสีน้ำเงินสีฟ้านิดนึงนะฮะราคา 739,000 บาทไม่รวม VAT นะ สวยนะครับคันนี้ข้างหลังก็จะเป็น ตัว CHR นะครับสนใจทักมากระบะคันนี้ผ่อน 6,000 นะคันนี้ผ่อน 6,000 เองพี่เป็น cab นะครับเป็น Z Edition ตัว cab สีขาว เลขไมล์ยังน้อยอยู่อยู่ที่ 50,000 กิโลเท่านั้นนะฮะเลขไมล์55,000 กิโลนะฮะเป็น Z Edition สวยๆแบบนี้เลยนะฮะหรือว่าพี่จะดูล็อกโค ล็อกโคเราก็มีนะ ล็อกโคสวยๆเลยพี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มา ราคาสดอยู่ที่ 659,000 บาทเท่านั้นนะครับ 659 นะ นี่สวยๆ เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 นะครับพี่ 659,000 บาทยังไม่รวม VAT นะ ใครสนใจแคปหน้าจอทักมาได้เลยนะครับ หรือจะเป็นกระบะแบบนี้ นะ ตัวนี้ 4 ประตูนะครับ5 5 9 579 นะฮะ579ฟรีดาวน์ได้นะปี 18 สวยนะครับ สีขาวมุกด้วยนะฮะเป็น 4 ประตูรีโวนะครับ 2.4G เครื่องยนต์ 2.4 นะครับสวยๆ หรือจะเป็น 1.9Z นะฮะเป็นเครื่องยนต์ D-Max นะฮะ 1.9 DDI Blue Power นะฮะสวยนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวมีมาครบๆนะฮะทะเบียนสวยด้วย 993 นะครับ ทะเบียนสวย 993 เลขไมล์น้อยมาก เป็นตัว 1.9Z นะป้ายแดงขายเป็นล้านนะฮะคันนี้ คันนี้ป้ายแดงขาย 900,000 กว่า แต่เราไม่ขายนะ เราขายอยู่ที่ 679,000 บาทเท่านั้นผิวพรรณสวยๆ สีบรอนซ์เงิน ดูแลรักษาง่ายมาก มารถครอบครัวกันบ้างนะฮะ เป็น MU-X นะครับ ตัวนี้เป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้ว ราคา 729,000 บาทนะครับ ไม่รวม VAT นะ ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000นะครับ ฟรีดาวน์ได้นะ พี่คนไหนสนใจได้ปี 2017 เลขไมล์อยู่ที่ 50,000 เท่านั้นนะพี่นะ คันนี้สวยใช้งานน้อยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกมีมาให้ กระจังหน้าเคลือบโครเมียมมาแล้ว สนใจแคปหน้าจอไว้ แอดไลน์มาที่ PARNPI 1992 นะครับ นี่แล้วก็มี Fortuner เห็นไหม สวยๆเลยสีบรอนซ์สี grey นะฮะสี grey คันนี้ 949 นะฮะสนใจทักมานะฮะราคาสดยังไม่รวม VAT นะ เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะครับ เครื่องยนต์ 2.8 ยังไม่รวม VAT นะ ตัวนี้เช่นกันนะครับ สีขาวมุกสวยๆนะครับผม เป็นราคา 939 นะฮะปี 2018 เหมือนกันอ๋อปี 2019 เลขไมล์100,000 กิโลเท่านั้น สนใจทักมานะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีมา ไฟตัดหมอกมีมาให้ ชุดตกแต่งไฟกับหมอกตัดหมอกนะฮะกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย ทักมาได้นะครับ ใครสนใจลองมาคุยกันได้นะครับปาเจโร่เราก็มีนะครับปาเจโร่เราก็มีนะ ตัวนี้คืออยู่ในโซนของสาขา1นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสาขา 2 อีกทีหนึ่งนะครับ ราคา 799 ปรับลงจาก 849 นะ ปรับลงแล้ว 799 ไม่รวม VAT สวยๆเลย สนใจทักมานะครับ นี่ MU-X โฉมหน้าใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ใหม่กว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะฮะคันนี้สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายนะฮะราคา 989 นะฮะ 1.9 Ultimate 989 สวยๆ ไม่รวม VAT นะป้ายแดงอยู่ที่1.5 ล้านเลยนะ1.4 ล้าน 1.5 ล้านเลยนะพี่ สนใจลองทักมาคุยได้นะครับคันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก ไฟ Daytime Running Light มีมาให้แบบครบๆ ระบบ ADAS 12 ระบบมีมาให้แบบครบมากนะครับ คันนี้เช่นกันสีดำเป็นตัว Ultimate นะครับพี่ สวยมาก ใครสนใจทักมานะครับ สีดำเป็นตัว Ultimate นะ คันนี้เป็น d i o n i c ครับ ราคา 799 นะฮะ d i o n i c 799 โฉมนี้สวยมากนะ ได้สีขาวมุกแบบนี้เลยสวยๆ สนใจทักมาคุยกันได้แคปหน้าจอแอดไลน์มาที่ PARNPI 1992 หรือว่าจะโทรมาที่ 0931526462 ได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัว Active รถใช้งานปีเดียว ได้ปี 2023 เลขไมล์อยู่ 40,000 กิโลนะครับ ราคาสดป้ายแดงอยู่ที่1,174,000 บาท เราไม่ขาย เราขายที่ 899,000 บาท ยังไม่รวม VAT นะพี่ๆสวยๆเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีมาแล้วนะฮะ ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ แม็ก 18 17 นิ้วมีมานะครับผมสวยๆ สนใจทักมาคันนี้เพิ่งเข้านะฮะ ตัวนี้เป็น Ultimate เหมือนกัน สีขาวมุกสวยๆเลยนะฮะ นี่ สวยมากนะฮะ ใครสนใจทักมาคุยได้มีระบบ ADAS 12 ระบบ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นรถที่บริษัทเพชรยนต์นะ รถตู้ฝั่งนู้นก็มีนะ ใครจะเข้ามาดูก็ได้นะ รถตู้มีทั้งหน้าสั้นหน้ายาวนะครับ สนใจทักมาเดี๋ยวผมปิดจบให้ แคปหน้าจอไว้สนใจคันไหนลองคุยกันก่อนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอจบการนำเสนอรถมาในโซนของสาขา1แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะไปสาขา 2 แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวแบบนี้ให้ดู ถ้าเกิดว่าใครสนใจรุ่นไหน แคปหน้าจอไว้ทักมา PARNPI 1992 หรือว่าจะโทรมาที่ 093 152 6462 ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ